<coughs> สวัสดียามเย็นทุกคนทุกท่านด้วยครับ มาชมบรรยากาศยามเย็นครับ FC ทุกท่านทุกคน บรรยากาศง่ายๆครับดูนะครับ เหมือนฝนจะตกครับ ตะวันไม่รู้หายไปไหน มาชมป่าชม เดินเล่นครับ ยังไม่มีลูกค้าโทรมาสั่งหมูกระทะครับ เลยออกมาทำคลิปสักคลิปครับ บรรยากาศยามเย็น ให้ FC ทุกท่านได้ชม ได้ดูกันนะครับนี่ฮะ บรรยากาศ หน้าบ้านหน้าร้านผมครับพรชัยหมูกระทะ เริ่มรกหมดแล้วครับนี่ฮะ ต้นไม้ต้นหญ้าเพียบ ท้องฟ้าก็เนี่ยฮะ มืด เหมือนจะมีฝนอย่าให้มีเลยนะครับ นี่ฮะ กองเรื่อยๆเขาก็ยังไม่ได้ขนไปฮะตอนนี้งานยังไม่เข้า ลงเห็ดลงฟาร์มเห็ด บรรยากาศ เดินเที่ยวกันครับ เดินชม หน้าบ้านหน้าร้านพรชัยหมูกระทะเนี่ยเป็นแบบนี้ครับ บรรยากาศยามเย็น ท้องฟ้ามองก็ขมุกขมัวครับขมุกขมัว นี่ หลังนกกระจาบ คนไหนไม่เคยเห็นเข้ามาดูนะฮะเดี๋ยวซูมให้ดูฮะ นี่ครับ สวยไหมครับ หลังนกกระจาบ สอยไม่ได้เก็บไม่ได้นะ เอาอนุรักษ์โดนจับแน่ๆถ้าตำรวจเห็นอะไรเห็น โดนนะ สวยมากครับนี่ฮะสองหลังเลยครับ โอ้ยสวยงามมาก ผมก็เพิ่งมาเห็นเนี่ยฮะ โอ้ สร้างกี่วันกี่เดือนนะจะเป็นแบบนี้ สวยงามมาก ห้อยตรงเตงเนี่ยฝนตกก็ไม่เปียก ตกยังไงแรงยังไงลมแรงยังไงก็ไม่ร่วงไม่ตกครับเนี่ย ฮะเดี๋ยวซูมให้ใกล้อีกหน่อยนี่หมดแล้วครับซูมสุดแล้วครับ นี่ครับ หลังนกกระจาบ สุดยอด ของนก ชนิดนี้ฮะทำรังสวยมาก ฝนตกลมแรงไงก็ไม่ร่วงไปไหนฮะห้อยอยู่เงี้ยครับ ไม่ขาดไม่ร่วง ทำสวยงามมากเลยครับนี่ฮะ FC คนไหน ไม่เคยเห็นเคยดู นี่นะฮะ ชมได้เลยครับ คลิปนี้รังนกกระจาบผมเพิ่งเดินมาเจอเนี่ยครับ สวยงามมาก นี่ท้องฟ้ายามเย็น แต่ตะวันไม่รู้อยู่ที่ไหนฮะ มันท้องฟ้ามืดไปหมด นี่ฮะรังนกกระจาบ นะ ทุกท่านชมได้เลยนะครับ เข้าไปเปิด ดูชมคลิปร้านพรชัยช่องพรชัยหมูกระทะนะ ร้านพรชัยหมูกระทะด้วยนะครับนี่ฮะ บรรยากาศ สวยงามมากครับผมเพิ่งเคยเห็นเนี่ยครับ ไม่เห็นมานานนะรังนกกระจาบ นะมีสองรัง สวยมากครับ มือสั่นเลยครับเมื่อย นี่ฮะ กองที่เลื่อย <coughs> อันนี้ก็บ้านลูกพี่ลูกน้องกันนะ ต้นไม้ต้นอะไรก็ขึ้นสูงไปหมด นี่กองที่เลื่อยทำฟาร์มเห็ด เห็ดหลินจือเห็ดนางฟ้า เห็ดขอนขาวเห็ดโคน สารพัดเห็ดนะทุกเห็ด นี่หน้าร้านหน้าบ้านที่เดียวกันเลยครับมีต้นมะม่วงสองต้น ในบ้านสองต้นครับ แถวนี้ นกกระจาบก็ไม่มาทำรังอะมีทำอยู่ต้นเนี้ยฮะ มีสองรังสวยมาก ผมเพิ่งเดินมาเจอนะครับ ฮะคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะฮะ สั้นๆบรรยากาศยามเย็นนะครับ FC ทุกท่านทุกคน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพรชัยหมูกระทะด้วยนะฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย